รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ทีมงานและนักแสดงได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย จัดพ่นฆ่าเชื้อสถานที่ก่อนถ่ายทำรายการ และจัดพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอย่างเหมาะสม นักแสดงที่อาศัยอยู่ภายในสถานที่ถ่ายทำได้รับการตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ทั้งก่อนและระหว่างถ่ายทำรายการ ทีมงานที่เข้าปฏิบัติงานภายในสถานที่ถ่ายทำมีการจำกัดจำนวน และสวมชุดอุปกรณ์ป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า รายการนี้มิได้มีเจตนาเพื่อสร้างความเข้าใจและการรับรู้ต่อผู้ชม ในการละเลยการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า ไลฟ์
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ อ๋อ โอ้ โอ้ดีมากอันนี้
ฟังไม่ค่อยชัด
เออเออโอ้โห
อ้าวรู้ไว้นะอยู่เหรอ
ใช่เหรอ
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย เออไปถ่ายรูปป่ะผมมีรูปดูอินสตาแกรม Khaotung แล้วผมอยากได้รูปที่อยู่
อ่าได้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 
ใช่ถ่ายอยากถ่าย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายอะไรวะถ่ายวิดีโอให้เขาไป
โอ้เจ็บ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 
ไปกันเลย
thank you น้อง
วิดีโอลอยบนน้ำแบบพี่จอร์จ
โอ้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 จักรจีจักรจีอันนี้ไม่ได้อ๋อเจ็บอันนี้
ใครจะเอารูปออกมาเร็วถ่ายรูปกัน
อ่ะผมไม่เอาโอ้ย
ถ่ายวันนี้ได้ปีหน้า
นี่ไม่มีใจ
เอ้ยอย่าจะรีบเลยนักหนาเรา
บายเตตะวัน
โอ้โห
อินสตาแกรมยังไม่ได้ปิดตัวซะหน่อย
ไม่ใช่ปีหน้าอีกสามปี
ถ่ายสองพันยี่สิบได้สองพันยี่สิบสาม
Look
เอ้ยปาก เจ๋วเนี่ยวันนี้
you better uh
จริง
be here
เห็นคนบ่นกันเยอะมาก
like โอเคโอเคตรงนี้ก่อนก็ได้
จริงเหรอใครบ่นบ้าง
ทำไมเล่นน้ำ
ลบก่อนก็ได้
เยอะแยะเลย
ตอนนี้มันล่มเยอะจัง
พี่ในวงการ
พี่นะพี่นะพี่นะ
คือน้ำเย็นมากเลย
ต่างรูปนั้นถ่ายที่ไหน
โอเคอู้อู้
รูปไหน
โอเค
รูปในอินสตาแกรม
โอเคขอตรงๆเลยก่อนโอเค
ใช่
one two three
นี่ของใครนี่
เอ
ของนีโอ
อ
นีโอของใครนี่
เอาของผม เอาแบบ
one two
อ๋อตรงนี้ไม่สวย
เอาแบบน้ำน้ำพุ่งขึ้นมาไหม
อยู่ต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ป่ะขอตรงใกล้ๆนิดนึงอาจจะแบบนี้แบบ
เอาแบบมีน้ำมีน้ำผ่านด้วยไหมเอาแบบมีน้ำผ่านด้วย
เก้า เก้า
แบบหนึ่งสองสามแล้วปุ๊บขึ้นมานะ
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
สอง
Yeah.
เออเออ
เ
เออ
เออ
ใกล้ขอใกล้ๆ
ออ
เออ
นิดนึงนะขอขอขอเข้ามาเอ้ย
เออ
ขอแบบขอปาดผมแบบ
โอเคโอเคเอาปัดผมนะ
ให้หมดขอปาดผมให้หมด อ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
โอเค
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
พอแล้ว <laughs> ฟิล์มหมดพอดี ยูโนนี่อะไรเป็นกระดี่ได้น้ำมาจากปะ
โย เพื่ออะไรวะ
กระดี่
กระดี่
เป็นปลากระดี่ได้น้ำ
เป็น
แบบละลิกละลีเป็นปลากระดี่ได้น้ำเอ้ยขออยู่นี่นี่อันนี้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 
เป็นกะลิกะลี อ่า
เฮ้ยเกือบจะต่อบทแล้วแต่ลืมไป
มันมันมีสิ่ง
แปลกปลอม
กีดขวางเหรอ
อะไรวะ ผมผมเหรออ๋อ
ออกมาออกมาแล้วออกมา โอเค เอ้ยมันหล่อเว้ย
เออ
เออเยโด
เออขอขอโทษนะขอโทษนะออกไม่เอาหรอก
นีโอลงเปล่า นีโอ เฮ้ยเดี๋ยวนีโอนีโอใส่เสื้อสีดำปะใครใส่เสื้อสีที่นี่ไปยืนตรงนั้นตรงนี้สวย
สีดำ
หนึ่งสอง
ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
ได้ได้
อย่า
จะได้รูปปะ
ได้เนี่ยเดี๋ยว
จะเป็นจะเป็นเหมือนเต ตะวันปะ
ไม่เดี๋ยวให้พี่เตไปล้าง
ถ่ายวันนี้สามปีรับรูปจ้า
ต้องรับผิดชอบแล้วนะ
ให้ไปล้างก็คือให้
ต้องรับผิดชอบแล้วนะ
เอาไว้ให้จ่ายค่าล้างด้วย
แต่ข้างหลัง
คุณเล่นคุณเล่นเอาเดี๋ยวจ่ายล้างให้
โดนให้
เอาคุณเล่น เฮ้ยดีเลยเฮ้ยดีน่ารัก
เหมือนมาเที่ยวอ่ะยิ้มแบบ
เออใช่
รอยยิ้มพิมพ์ใจมากรอยยิ้มพิมพ์ใจมาก
แล้วมันป้าย มีป้ายเขียนตรงนี้ถ่ายกับป้ายอ่ะ
เออ ต้องชู
โอเค
อะไรนะเราต้องชูหนึ่งนิ้วใช่ไหม
เออ ชอบชอบชอบ
เอ๊
พอมาแล้ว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 
มามามาเห็นป้าย
อะไรอะไร
ภาพคู่เหรอ
ที่นี่ที่นี่สุพรรณบุรีเอ๊
โอเค โอเค โอเคหนึ่ง
เหนือสุดแดนสยาม
เอ๊สุดแดนสยาม
โอเค พี่ขอรูปหนึ่งค่อย
จุดชมวิว
เอาไหน มันนอนมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ มาครับหนึ่งสอง
อุ้ย
โอเค
ถ้าเรามาเร็วเดี๋ยวหายให้
อุ้ยสงสารพี่บุ๊ค
อันนี้มุมยอดฮิตเหรอ
เดี๋ยวทุกคนต้องมีรูนเป็นบูมรูปแปะ
คุณต้องมีอ่ะอยากเห็นดอกไม้ด้วย
อ่ามามามา
เอออยากเห็นดอกไม้ด้วย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยต้องมีดอกไม้
ไม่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 เอาสีฟ้าได้ไหม
ได้ได้ได้
เออต้องเห็นดอกไม้ด้วยเห็นดอกไม้ด้วย
ได้ได้
โอเคโอเคได้
ต้องเห็นดอกไม้
อ่ะได้ โอ้หักแล้วหายนะ
เออเออ เฮ้ยเป็นไงเห็นมือพี่ไหม เป็นไงครับก็เป็นดูโอเคหนึ่งสองสามดี
อาบแดดด้วยกัน
มารวมถ่ายรูปครอบครัว
ไอ้ฉันอาบอีกเหรอ
เฮ้ยลุกลุกเอาอีกแล้วโพสท่าอีกแล้ว
อยากอาบแดดไม่อาบแดด
เออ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 
แค่นี้ก็ไม่รู้จะอาบยังไงแล้วลุกลุก
ไม่มีเธอยังไงก็เหงา
อยากผิวแทนๆอ่ะ
แทนว่า
แทนว่าฉันรักเธอ
โอ้โห
อะไรนะ
แทนว่าฉัน
ตับหนึ่ง
โอเคหนึ่งสอง
เอ้ย
พี่เต
นี่มันนายแบบนี่หว่ามันซุปเปอร์โมเดล
ขอผ่านใบไม้อย่างเข้าคุณวิมิกซิลได้
ขออะไรนะ
ขอผ่านใบไม้เข้าพี่มิก
ผมอ่ะ
ก็คือยังไงนะอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่ใช่แบบนั้นแหละ
มันจะมีโฟกัสขึ้นมาใช่ป่ะอย่างเงี้ย
ฉลาดล้ำลึก
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่าช็อตต่อไปผมขอเป็นฮิปสเตอร์หน่อย
อ่าฮิปเตอร์
ที่มันแบบว่าพูดเร็วๆร้องเป็นจังหวะจังหวะ
นั่นมันฮิปฮอป
นั่นมันนั่นมันฮิปฮอป
อ๋อ
เออ
ย่าฮิปฮอป
เมื่อกี้จะเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่ฮิปฮอป
โอ้แล้วเฮ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ
จะจะเล่นแรปเปอร์ไม่ได้จะเล่นฮิปฮอป
เออบอกมัน ฮิปสเตอร์ใช่ปะ
คล้ายๆกัน
มันมันมา hip แล้วไง เราก็ต้อง hip ไง
เออ
เออ
คิดยังไงพี่มิกคิดยังไง
แล้วถ้าออกกำลังกายนี่คือคลิปอะไร
ฮิปที่แบบว่าอยู่บนขนมปังอ่ะ
นั่นมันฮิปอะไร
มันวิบ
แล้วที่อยู่ในสวนสัตว์อ่ะ
นั่นอะไรนะ
ฮิปโป
อ่า
เออ
แล้วถ้าออกกำลังกายเขาเรียกว่าฮิปอะไร
อุ้ยยุงกัดจับ
แต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยวันนี้ข้อเซ็งเลยวันนี้แบบไม่เป็นดั่งใจเลย
ยม
ไม่
อะไร
อ่า
ฮิปหาย
ฮิปหายแล้วฮิปหายแล้ว
เฮ้ย
ไปไหน
คุณ คุณทำ
โอ๊ยลูกไม่ใช่ลูกบอลอะไร
คุณทำลูกบอล
อ่าเอาเก็บที่เขาที่เขาที่เขาทางไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
เยี่ยมเลย เอาแม่งทุกวันเลย
หายนะ
อันไหนห้ามเอาทุกอย่างเลย เยี่ยมไปเลย
เร็วแล้ว
ที่สุดเลย
อันดับเท่าไหร่
แต่ละคนนะ
อันดับหนึ่ง ท่านอันดับหนึ่ง
แต่ละคนนะ
เอ้ย
ไปไป
เขาบอกว่าเขาบอกว่าห้ามขยี้
มาถ่ายรูปกันดีกว่า
เขาก็คำได้ไง
เฮ้ยรูปรูปตรงนี้อันนี้อันนี้ดี
เออ คือทั้งหมดมีแต่รูปพี่ลุกแล้วตอนนี้พี่ลุกแบบ นายแบบของจริงไง
อะไรไม่มีอะไร
เตตะวันเอาทุกดอกเลย
เดี๋ยว กางเกงจะหลุดแล้ว
โอเคโอ้โหเก่ง โอ้โห พี่เตพี่อยากสอนใช้หน่อย
ไม่เลยนะ
เออเท่ว่ะเท่ว่ะ
เออเออเออ
หนึ่งสอง
อะคิงยังไงอะคิงว่าไงต่อไปจะทำอะไรดี
อะไรนะ
ต่อไปจะทำอะไรดี
นั่นสิ
เออ
เราจะทำอะไรกันดี
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วขอถ่ายซีนรวมรูปหนึ่งได้ปะขอขอขอกล้องหน่อยดิ Khaotung
ได้
จะถ่ายจากตรงรู้รู้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็แบบมีคนกระจายกระจายกันอยู่ตามแบบอะ
เราจะได้รูปปะ
พี่เตจะขึ้นไปตรงไหนอะ
อะไรนะ
เราจะได้รูปปะ
พี่เตจะอยู่ตรงไหนอะ
ให้พี่เตถ่ายอ่ะ
เนี่ยสมมติรู้อยู่อะไรเงี้ยให้มีแบบหลาย
พี่เต
layer นึกออกปะ
พี่เตถ้าถ่ายแล้วเราจะได้รูปปะ
ได้อย่าเพิ่งนะเอ่อปอนปอนต้องอยู่ตรงอะไรอย่างงี้ได้ปะเอ้
อย่าเพิ่ง
ได้ช้าได้เร็วก็อีก
ยดูดูดู
ไปถ่ายได้เร็วอีกว่าหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง ว่ากัน
อีกว่าหนึ่งคืออีว่าว่ากัน
เออเออได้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 
ว่ากัน
โอเคหนึ่งสองดี เอ้ยดีอ่อยลูก เออไม่ละ
เอา
ถ่ายให้หน่อยได้ไหมครับไม่ไม่รู้ใครถ่ายให้ตัวเอง อยากตั้งเวลา อยากตั้งเวลา
ตั้งไว้ไกลๆตั้งไว้ไกล
เอาไม่ทุกดอกเลย
ตั้ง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 ไว้
อยากตั้งเวลา
ลูกดอกจริงๆคนจริงอ่ะ
โป๊ะจัดฮะ
ๆไม่ได้แล้ว
อยากไม่จะตั้งเวลาไงตอนแรกอะ
เซลฟี่เซลฟี่พี่เตเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
อะไรไม่นะ
ทำจริงไปตั้งไว้แล้วใครจะกดถ่ายให้
ไม่ใช่ไง อ่ะลุกอยู่ในนะอยู่อยู่ได้สุด
บ้า ไปไกลแล้วเราอะ ไปกินวิตามินบีไหม
พวกนี้ อ่ะมามามาถ่ายรูปเซลฟี่กันดีกว่า
มามามาเซลฟี่เซลฟี่
ที่สุดของความสุดยอด
มึงถ่ายกูเลยตรงนั้นแหละอ่ะโยนก็รับนะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสี่ยงไปปะ
เหรอ มันเบานะอันเนี้ย
เสี่ยงมากเสี่ยงมาก
เสี่ยงไป
อ่ะเดี๋ยวบิวไปให้มาเดี๋ยวบิว
เสี่ยงไป
อ่ะไม่ไม่กันอ่ะ
เดินไปดีกว่าแค่นี้เองไม่เป็นไรเดินไปดีกว่า
รับ
มา
ทำไงดีถึงจะถ่ายครบไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวให้ชาวเน็ตเขาแปะรูปเก่งกันตายเดี๋ยวนี้
เซลฟี่นะเซลฟี่นะ อ่า
อ่า
เอ อ
สรุป สรุปสรุปเอาไว้ไหนนะ
เออ
ให้ผมถ่ายใช่ป่ะ
เออ
ให้ผมถ่ายนะ
ถ่ายให้หน่อย
โอเค
number one เลย
ตอนนี้ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวรอภูวินแบบว่าเรียนเสร็จแล้วค่อยมาค่อยมาถ่ายอีกรอบหนึ่งโอเคไหม
อืม
เออ
ภูวินนอนอยู่ครับ
ปอนเคยเข้ามาอีกนิดนึงดิ
ตายแล้ว เร็วๆตอนธรรมชาติอยู่
ขอยิงตัวเองตายก่อนตอนเนี้ย
หนึ่ง
มีปืนไหมมีปืนไหมึ
หน่งสอง
ขออีกช็อตหนึ่ง
ต้องหมุนก่อนหมุนหมุนหมุน
เหมือนเรามาเที่ยวแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมุน
หรือว่าเหมือนเรามาเที่ยวในอะไรแบบสระของลุกอย่างนี้ออกมาเราทุกคนมายืนอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายอยู่ข้างหลังเลย
อ๋อ หมุน หมุนยังไงอะ หมุนหมุนหมุนทีเดียวเหรอ
หรือว่าหรือว่าอันนี้เป็นเป็นอ่าเป็น
หมุนตรงเนี้ยข้างบนอ่ะเห็นปะ
ทีเดียวเหรอ
นี่อันนี้เป็นแหล่งที่มันเป็นเฟืองอ่ะอันนี้คืออัน
เป็นคุณชายเป็นคุณชาย
ทีเดียวเหรอ
นี้อ่ะเรามายืนถ่ายกัน
เป็นเป็นคุณชาย
หมุน
นี่นะ
เราเราทำเป็นแบบว่าเป็นนายน้อยนายน้อยเคยไหมไหม
เรื่อยๆจนกว่าจะมันจะหยุดหมุน จนกว่ามันจะแก๊กหมุนไม่ได้
เออแค่นั้นแหละ
อ่า
ทุกคน
เราเรายืนแบบเป็นเป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะฮะบริการบริการเขาบริการเขา
บอดี้การ์ด
บอดี้
อ่าอืม
บอดี้การ์ดไม่รู้ไม่รู้
อืม เรายิ้มพิมพ์ใจ
เอ
คนถ่ายยิ้ม
อ
เออ
คนถ่ายยิ้มอะไรกับกับคนกับคนโดนถ่ายกัน ถ่ายตรงไหนไม่ได้ถ่าย
อย่างชอบเลยว่ะ
ผมจะชูให้ลง
พี่เต้ถ่ายทีไรฮาตลอดเลย
พี่เห็นรูนะปะ
อ่ะ
อาบน้ำอ่ะ
มันมันได้ยี่สิบสี่หรืออยู่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดมั้ง ไม่น่าจะมียี่สิบสี่
โยเราอย่าแผ่ว
<laughs>
หาอะไรทำแล้ว
อาบน้ำมามาหาอะไรทำกันเถอะ
หาน้ำกิน
รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ทีมงานและนักแสดงได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย จัดพ่นฆ่าเชื้อสถานที่ก่อนถ่ายทำรายการ และจัดพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอย่างเหมาะสม นักแสดงที่อาศัยอยู่ภายในสถานที่ถ่ายทำได้รับการตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ทั้งก่อนและระหว่างถ่ายทำรายการ ทีมงานที่เข้าปฏิบัติงานภายในสถานที่ถ่ายทำมีการจำกัดจำนวน และสวมชุดอุปกรณ์ป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า รายการนี้มิได้มีเจตนาเพื่อสร้างความเข้าใจและการรับรู้ต่อผู้ชม ในการละเลยการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า Live.